สำหรับการทดสอบ Relay นะครับ Relay ก็จะเป็นแบบนี้นะสมมุติว่าอันนี้คือ Relay นะครับ Relay บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีหลายหน้าตานะเราก็จะต้องทำการไล่วงจรหาแต่ว่า Relay ตัวนี้นะครับหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะ นะครับอันนี้นะครับตรงนี้นะสองตัวนี้นะครับ ก็คือไฟสูงนะครับไฟสูงนะไฟสูงก็คือไฟ AC นะครับ DC ได้ไหม DC ได้นะครับ DC ได้ใช้ต่อ DC ก็ได้ AC ก็ได้ นะครับ2จุดนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือฝั่งควบคุมนะครับควบคุมนะครับ เวลาเราทดสอบนะครับเราก็ ป้อนไฟบวกเข้ามานะครับไฟบวกนะบวก12โวลต์นะครับ12โวลต์เข้ามาอันนี้ก็เป็นไฟลบครับเนี่ยตรงนี้นะ ไฟลบหรือไฟ ground นะครับ GND นะครับ เอาขั้วบวกจับนี่ขั้วลบจับนี่แปะนะครับจะได้ยินเสียง Relay ทำงานนะครับพอ Relay ทำงานปั๊บเนี่ยสวิตช์ตรงนี้นะครับ ก็จะเคลื่อนเข้าหา contact ตรงนี้นะครับ จะเคลื่อนเข้าหา contact จะทำให้สะพานไฟเชื่อมกัน เราก็วัดตรงนี้นะครับย่านโอห์มปี๊บเลยนะครับหรือย่าน R คูณ1นะ ถ้าดังปี๊บมานะครับแนะนำให้ดูย่านค่าโอห์มปี๊บนะครับเพราะจะแสดงค่าโอห์มด้วยแต่ถ้าเป็นย่าน R คูณ1เนี่ยก็จะดีนะครับก็จะบอกค่าโอห์มมาได้ดี นะครับ มันจะต้องลงลึกถึง0โอห์มนะครับ0โอห์มเนี่ยคือต่อกันได้ดีแต่ถ้าลงลึกไม่ถึง0โอห์มเนี่ย เวลาไฟฟ้าผ่านเนี่ยนะครับมันจะเกิดความร้อนนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้าน CoreComCenter ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้นะครับเราก็จะมาทดสอบ Relay ที่ซื้อมานะครับ ตัวนี้คือตัวดีนะครับลักษณะขานะครับลักษณะขาก็ ฝั่งนี้นะครับเรียกว่าฝั่งควบคุมนะครับ ฝั่งควบคุมเนี่ยนะครับ ก็จะป้อนไฟ12โวลต์เข้ามานะครับบวกเข้านี่ลบเข้านี่นะครับบวกลบ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งไฟสูงนะครับฝั่งลายนะครับ ลายเข้านะครับอันนี้ลายออกนะครับเมื่อ Relay ทำงานเนี่ยลายก็จะต่อกันนะแบบนี้นะ อันนี้ มันจะเป็นสนามแม่เหล็กเนาะพออันนี้ทำงานเนี่ยมันจะดูดนะครับดูดปุ๊ ดูด contact ปุ๊นะครับ contact ตรงนี้ก็จะเชื่อมกันนะครับไฟก็จะเดินข้ามไม่ได้ นะครับ เรามาทดสอบกันเลยนะครับ ป้อนไฟบวก12โวลต์เข้ามานะครับนี่ ป้อนไฟบวก12โวลต์เข้ามาบวกลบนะครับ จากนั้นนะครับใช้มิเตอร์เข็มนะครับตั้งย่าน R คูณ1นะ หรือใช้ย่านโอห์มปี๊บก็ได้นะครับ แบบนี้นะถ้าถึงกันจะต้องแบบนี้นะลง0โอห์มนะครับเนี่ย เรา0โอห์มนะครับหรือใกล้ๆ0นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือต่อกันได้สมบูรณ์นะครับ ต่อกันได้สมบูรณ์นะครับเนี่ยเห็นไหม ต่อกันได้สมบูรณ์นะครับก็คือลงศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยครับ อันดีคือเป็นแบบนี้นะครับนี่อันดีนะ มาดูอันเสียบ้างนะครับอันเสียนะ อันเสียนะครับนะมาดูอันเสียนะ ที่เราแกะออกมาจากตัวเสียนะครับอันเสียนะ บวกลบนะครับ บวกลบนะครับ เนี่ยครับไม่ลงศูนย์เห็นไหมครับ ได้6โอห์มได้ประมาณ6 5โอห์ม6โอห์ม7โอห์ม ก็คือไม่ลง0โอห์มนะครับ ฝั่งที่ต่อกันเนี่ยไม่ลงศูนย์เป๊ะๆนะครับมันก็จะมีค่าความเสียดทานอยู่ ค่าความเสียดทานทางไฟฟ้านะครับจริงๆจะต้องลง0โอห์มนะ เนี่ยจะทำให้คอยล์ร้อนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ลง0โอห์มเนี่ยจะมีค่าเสียดสีของกระแสไฟฟ้า นะครับหรือมีค่าตกคอมเยอะนะครับตัวนี้ถ้าใช้ไปนานๆตัวนี้ก็จะร้อนได้ นะครับนะ นี่นะ อันนี้คือต่อไม่สมบูรณ์นะครับ Relay จะต้องต่อสมบูรณ์ด้วยนะครับ เวลาที่เครื่องจะทำงานได้ดีนะ Relay จะต้องต่อสมบูรณ์ นะครับอันนี้คือต่อไม่สมบูรณ์นะครับ เนี่ยถ้าต่อสมบูรณ์นะครับตัวดีนะอันนี้ คือตัวดีนะครับ ถ้าต่อสมบูรณ์นะครับเนี่ยถ้าต่อสมบูรณ์จะต้องลงลึกถึง0โอห์มเลยนะครับนี่นะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับการทดสอบ Relay นะ เวลาเราไปซื้อมานะครับเราก็ทดสอบได้นะครับ เราก็จะได้ตรวจรับสินค้านะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ